เม่น
นี่มันไม่มีวะ
เม่น
ที่หมุนอะ
มันไม่มีที่หมุน
โอ้ยจริงๆมันต้องมี
อันนี้มันหมุนไม่ได้
ความจริงมันต้องมีที่หมุนนะ
เฮ้ยมี 18แล้วไม่เล่นได้มี18แล้ว
โอมาบงโก ไอแอม NEWSAD
น่าจะบ้าง กูอยากแบบได้แบบภัตตาคารอะไรเงี้ย
สวัสดีครับ
ไม่รู้อะ
วันนี้
ที่กูไปกินงานวันเกิดพี่กูไอ้เหี้ย
อยู่ที่ไหนฮะวันนี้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 อยู่ที่ไหน
เขาเรียกอะไรนะ ที่ไหน
วันนี้อยู่ที่ศาลหลักเมืองนครสวรรค์
นครสวรรค์อ๋อนี่ไง ศาลหลักเมืองเราอยู่ที่ศาลหลักเมืองนะคะ
เท่มาก มืดคึบ
วันนี้เราจะมาพาทุกคนไปเที่ยวขึ้นเขากันค่ะ
สวัสดีฮะ
เราจะพาทุกคนไปเที่ยวขึ้นเขากันค่ะ
เราโดนทิ้งนะฮะ
ไปเราตอนนี้เรากำลังเตรียมพร้อมสะพายกระเป๋ากำลังจะขึ้นเขากันค่ะ ไป
ไป let's go ครับ พาเพื่อนมาสอบแต่เขาไม่ให้เข้าไงดูการแต่งตัว
เออมันได้หมวกมาบอกว่า
ดูการแต่งตัว โคตรเท่อะดูรองเท้าแตะด้วย
หมวกพวกมึงได้เอามาบอก
อยู่ในรถอะไม่รู้ว่าได้มา
โคตรเท่อะครับก็เดี๋ยว
ที่แรกไอ้ป้ายถามอยู่จะ
ไปหาอะไรกินก่อนบ๊ายบาย เจอกัน ต่อไปใจเปล่า
ตอนนี้เราอยู่ร้านข้าวมันไก่นะคะ
วันนี้เราจะมาเรียนภาษาจีนด้วยค่ะรักษาภาษาจีน
เฮ้ยจริงเขาเป็นครูภาษาจีนด้วย ติดต่อเขาได้นะคะเบอร์ทางนี้ ซูมเบอร์ได้เลย
ระดับแชมป์ประเทศไทย
แต่ถ้าอยากเรียนภาษาเยอรมนีก็
จีน
ส่วนตัว
เกาหลีมานะคะเกาหลี
เนี่ย
ภาษาอะไรวะ
นี่ก็ได้ฮะไอ้ร้านข้าวมันไก่ แต่มีเกี๊ยว อร่อย
มึงกินเหรอ
ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง
ก็ขออนุญาตรับประแดกก่อนนะฮะ
เดี๋ยวรออาหารมาถ่ายอีกรอบค่ะ
<laughs>
รสจัดดีดีอร่อยนะ
ว้าวมาแล้วฮะ
น้ำจิ้มหมูแดง
อันนี้อะไรวะเฮ้ยกันเนี่ยหมูแดง
ไม่มีข้าวหมูแดง
ขอทานนะครับ
กำลังรอเกี๊ยวอยู่นะคะ
<laughs> ใส่แมสกินข้าว ขอเชิญรับประทานก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อไปที่ไหนวะ
เราจะไปดูหนังกันครับ
ขออนุญาตทานนะครับ
อีก2 นาที
ไม่
ตอนนี้เราก็มาถึงบิ๊กซี ซูเปอร์มาร์เก็ต บันไดเลื่อนยังไม่เปิด ต้องเดินนะครับ
เก่าไม่เก่าอะมาก่อนนะ
มาตอนห้างเปิดอ่ะ ดีจัดอะ
ไม่สอง
เม่น
นี่มันไม่มีหรอ
เม่น
นี่แล้วความจริงไหนความจริงไม่ได้
<laughs> ทำไมมันดูล้างจังวะเดี๋ยวผมให้ดู ล้างมาก
เหนื่อยนะ เพื่อนสอบอยู่ไม่ใช่ตอนเนี้ย
จะไปบิ๊กซีดึงใช่ปะ เอาละครับตอนนี้ก็ จะ ไปบิ๊กซีอีกบิ๊กซีหนึ่ง
มาตอนนี้เขายังไม่เปิด
<laughs> มาเข้าบิ๊กซีแบบกลุ่มแรกเลยอะ โคตรเท่อะ ไปครับ โหดูแบบดูเหมือนล้างมากทุกคนไม่มีใครมีแค่พวกผมเดิน ก็เดี๋ยวเดินทางไปบิ๊กซีอีกบิ๊กซีหนึ่งนะครับ เจอกันบ๊ายบาย ห้างนี้ก็ยังไม่เปิด ดูดิ ซี ดำเลยดูดิ เจอกันอันนี้เราก็มาอยู่ที่ ห้างที่เปิดแล้วกินไอติม เดินเล่นรออีกห้างนึงเปิด เหนื่อยเหมือนกันเดินไปเดินมาแล้ว
ให้ไหมเดี๋ยว
ต้องลองชุดสีเอ้ยกูเปลี่ยนห้องนี้ได้นะแต่ไม่เอา
ไม่เอา
ได้
ถ่ายรูปดิ
เฮ้ยมึงกระจกสวยนะ
ถ่ายรูปดิ เอ้ยกินถ่ายเลย
มึงเปลี่ยนได้ไหมอ๋อมึงเปลี่ยนเลยกูวะนี่มีสองอัน
เดินเที่ยวชิวๆสำหรับ
ไปเล่นเกม ต้องการที่นั่งค่ะ
ฟูฟู
อุ้ยตุ๊กตา มันโซนเด็กนี่หว่ามี มึงเดินมาทำไมเนี่ย
นี่ไงเราใส่ได้พี่ว่ามันคือเสื้อเด็กว่ะ
มึงวิ่งใส่ได้
เอวะอุ้ยใส่ได้
สวยเยอะแยะเลย
ตัดเลย เนี่ย
ของพี่เบียร์
ของแบบ
ฟุตซอล
ก็ของแกงไงจิก้า
ใส่ซื้อเหรอ
รู้ว่ารู้ ใส่เหี้ยอะไรวะ มีสี่กูใส่ได้เลย แบบ500เองไอ้เหี้ยโคตรถูก
เท่มีแต่เท่ๆงั้นเลย
แบบสปอร์ต
เดินเล่นนะเดี๋ยวรอเพื่อนมา
ขาขาขา เฮ้ยทำไมมันเล่นได้ฝั่งเดียววะ ขาขาขา
<laughs>
ขาขาขา
ไอ้เหี้ยเขาให้เล่นทีละคนไม่เหยียบกันสองคนเลยอะ
ดูสเต็ปขาแบบแดนๆนะเดี๋ยว
อันนี้10 บาท
โอ้
เฮ้ยมันต้องมีที่กดหมุนก่อนนะมึง อันไหนวะที่มันทำให้หมุนอะ
มันไม่มีที่หมุน
เฮ้ยจริงๆมันต้องมี
อันนี้มันหมุนไม่ได้
ความจริงมันต้องมีที่หมุนนะ
เฮ้ยมี 18แล้วมีเล่นได้มี18แล้ว
แล้วกูควรหยอดอันไหนอันไหนก็ได้นะ กูรู้ว่าอันล่างอะ
มึงเขย่าตัวถ้ามันไม่ลด
มันหล่นมาปะวะเขาได้ยินเสียงเนี่ยลองเลื่อนดูเฮ้ยเลื่อนได้วะ
ไม่ได้หยอดยังไง
หยอดแล้ว
เนี่ยหัวตั้งนะ
ไม่เอายาก นี่
เนี่ยใกล้ๆเนี่ย
ไม่เอายาก เฮ้ยมันได้สุดเท่านี้ เฮ้ยนี่ไงหมุนน่ะ
เฮ้ยนี่ไง เอ้า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
ตู้ไม่มีแรงคีบ
เออ
มันหลอกมาเออไอ้เหี้ยอ๋อมันต้องหยอดตังค์ก่อนมันจะหมุนให้แล้วมันหมุนตลอดเวลาด้วยหยุดได้ไหมไม่ได้ด้วย หนูเล่นยากกว่าเดิมอีก ยอมะ อ๋อ มันหมุนให้เองอะไม่ใช่ใครหมุนนะ
ไอ้นี่ยังไม่ได้ไอ้นั่น
ตู้ไม่มีแรง
ไม่ต้อง กดมัน
เอาหมุนไปทางไหน
เออหมุนแรง
หมุนทางนี้
แฮร์รี่พอตเตอร์
มาด้านนี้นะคะถูกต้องละ อ๋อ นี่เนี่ย แล้วมันจะได้ตัวใหญ่เหมือนตัวนั้นนะ
ตัวเหี้ย
เนี่ย
โอ้โหได้นี่ ได้ตัวร้าย
อุ้ยท่านหลอดได้ท่านหลอดวอลเดอมอร์
ตอนออเดอร์ลินเนี่ย
เออ
ไหนดูดิ
มันได้ตัวร้าย
เฮ้ยดีดีดี
แกะได้วะแกะไงอะ
ท่านหลอดวอลเดอมอร์ ทอมริสเดอร์
นี่ใส่ฐานให้เพื่อน
เชี่ยโคตรเท่อะ
เฮ้ยโคตรเท่อะ
60เองไอ้เหี้ย
เออ
โหถ้ามีลูฟี่กูเอาแล้วเนี่ย เชี่ย
เฮ้ยมึงเท่อะ
เออเฮ้ยซื้ออีกดีกว่าวะ
เออ ถ้าได้ตัวซ้ำแรงด้วยเหรอวะ
เออ ไม่ได้
ไม่ได้ไอสัตว์ไม่ได้
หลอดวอลเดอมอร์
หัวร้อน
นี่เราได้ท่านหลอดมา เท่มาก
ใช่ใช่กูหาใครจิ้มเลย
ประเทศนะ ภาพเนี้ย ดูรองเท้าแตะด้วย
กูอยากได้ Converse เนี่ยใครซื้อให้กูมา
ตัวเท่าไหร่วะ
ยุ่งแน่นอน
380
แต่มันดีนะเว้ยเหมือนที่กูได้ของอันเนี้ยครูรักอะตัวละพันหรืออะไร
จริงไง
เออปีใหม่
ขนเป็นไงวะอุ้ยสัมผัสนิ่ม
มันคือสัญลักษณ์ของ เมนกู
แต่เนื้อคุณภาพมันดีนะเว้ย
มันนิ่มๆดีอะ
เคยมีอะไรวะ
นุ่มนิ่ม
เฮ้ยมันอะ เฮ้ยได้เฮ้ยหลุดมือมันได้ โยนได้มันได้
<laughs>
กูเสีย
เฮ้ยมีลิมิต
คืออะไรอะมึงมันยังเล่นไม่อยู่มันไม่ปิดเลย
มันเหนื่อยหลายรอบ
เมื่อกี้แม่บอกคนแรกเว้ย
มึงต้องขาด เพื่อที่อะไรวะ ถ้าแม่กูซื้อรถเพื่ออะไรวะ
มีใบพี่ออกก่อนถ้าราคาบัตรไม่แพงกูจะค่อยซื้อของขวัญให้มัน
ตอนนี้เรานั่งพักแล้วนะครับ
แล้วมันบอกว่าจะเหมือนไม่รวมตังค์ซื้อ KFC กลับมาให้อีกกูด้วย
รอเพื่อนที่สอบเสร็จ
โห
ใช่ไหม
กูคงไม่น่ามีตังค์กินไอ้นั่นแล้วล่ะ
รอเพื่อนที่
เหลืออยู่ 240กว่าบาทเอง
สอบเสร็จครับกำลังมา เดี๋ยวไปเจอกันเลยตอนเดินเล่น
มันก็ซื้ออะไรไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยพลาดแล้วดิ
บ๊ายบายเจอกัน
เหมือนเราจะกลับ
ถึงว่าทำไมนาน
ที่หนังมีเพื่อนกู
แต่ละคนแต่งตัวแบบโคตรเท่อะ
ต้องตีแล้วนะอย่างนั้นเนี่ย ไม่ตีไม่ตี ต้องตีแล้วนะนี่
ไม่งานไม่ไกลหน่อยไหมวะ ไม่ได้
โอ้
ไอ้ฟิล์ม
กูได้ทั้งสองเลย
รอมัน ดึงมาเลยเหรอ ดึงมา โหดร้ายเกิน โหดร้ายเกิน
กูได้9,000นะไอ้เหี้ยโคตรเยอะ
ไม่มีแรงไง
ไป
โอ้ไม่เห็นตัว
แล้วกูเรา
กูเรา
ไปซื้อซูชิไหมกิน
ฮะ
จะกินซูชิ
กลับบ้าน
คันเซชูชิ
ร้อนจัด ดูเหงื่อดูเหงื่อร้อนจัด โอเคครับ ตอนนี้ก็ส่งเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ผมกำลังขับรถกลับบ้านนะครับ ก็ถ้าเกิด ชอบก็กดไลค์กดแชร์ <laughs> กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ แล้วฝากไปติดตามเพจ NEWSAD ด้วย ผมตั้งใหม่ ถ้า ช่องติดตามเดี๋ยวผม จะทิ้งไว้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน